สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูอ้อม เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ โดยการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการหารเศษส่วน ข้อ 1 หาผลหารของเศษ4ส่วน5หาร4 วิธีทำเศษ4ส่วน5หาร4เราจะเขียน 4 ในรูปของเศษส่วนก่อน 4 เนี่ยเป็นจำนวนนับ ซึ่งจำนวนนับทุกจำนวนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ โดยมีตัวส่วนเป็น 1 ก็จะเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษ4ส่วน1จากนั้นให้ทำการหารเศษส่วนโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ จาก4ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน4จากนั้นก็ให้ทำการคูณเศษส่วน แต่ก่อนที่เราจะคูณเศษส่วนนะ สังเกตเห็นว่าตัวเศษเนี่ยก็เป็น4ตัวส่วนเนี่ยก็เป็น4เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถนำ4มาหารทั้งเศษและส่วนได้ 4หารด้วย4เหลือ1 4หารด้วย4เหลือ1จะได้ตัวเศษคือ1คูณ1ได้1ตัวส่วนคือ5คูณ1ได้5ตอบเศษ1ส่วน5นั่นเอง ข้อ2หาผลหารของเศษ2ส่วน7หาร6 6เป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ6ส่วน1จากนั้นให้ทำการหารเศษส่วนโดยตัวตั้งเขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ และให้เราสังเกตก่อนว่าตัวเศษเนี่ยเป็น2ตัวส่วนเนี่ยเป็น6สามารถนำ2มาหารได้ทั้งเศษและส่วน 2หารด้วย2ได้1 6หารด้วย2ได้3ตัวเศษก็จะเหลือ1คูณ1ได้1ตัวส่วนก็จะเหลือ7คูณ3ได้21ตอบเศษ1ส่วน21ทบทวนการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน จุดตรงนี้ก็คือจุดทศนิยม ข้างหน้าจุดทศนิยมเนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับหรือ0ข้างหลังจุดทศนิยมก็จะมีทศนิยมตำแหน่งที่1ทศนิยมตำแหน่งที่2ทศนิยมตำแหน่งที่3ทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยจะมีตัวส่วนเป็น10มีค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน10ทศนิยมตำแหน่งที่2มีตัวส่วนเป็น100มีค่าประจำหลักก็คือ1ส่วน100ตัวนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่3มีตัวส่วนเป็น 1,000 หรือว่ามีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วน 1,000 นั่นเอง มาดูการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนตัวอย่างแรก 0.2 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะมีส่วนเป็น 10 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน10 1.9 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น 10 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ19ส่วน10 4.25 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ425ส่วน100 9.438 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น 1,000 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 9,438 ส่วน 1,000 นั่นเอง ต่อมาพิจารณาการหาผลหารของ 0.8 หาร 2 0.8 หาร 2 เนี่ยก็หมายความว่ามีอยู่ 0.8 และแบ่ง 0.8 นี้ออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ ครูจะใช้รูปช่วยในการอธิบาย 0.8 ก็มีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน10 นั่นเอง ดังนั้นในรูปของเราเนี่ยก็จะแบ่งช่องออกเป็นทั้งหมด 10 ช่องเท่าๆกัน และระบายสีทั้งหมด 8 ช่อง ครูจะแบ่งทั้ง 8 ช่องนี้ออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน ก็จะได้กลุ่มละ 4 ช่อง 4 ช่องจาก 10 ช่องก็คือเศษ4ส่วน10 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้ว่า 0.4 นั่นเอง จากรูปมีส่วนที่ระบายสีทั้งหมด 0.8 เราแบ่ง 0.8 ออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 0.4 ดังนั้น 0.8 หาร 2 เท่ากับ 0.4 นั่นเอง การหาผลหารของ 0.8 หาร 2 อาจเปลี่ยน 0.8 ในรูปของเศษส่วนแล้วหาผลหารได้ดังนี้ 0.8 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ8ส่วน10 หาร 2 2 ตัวนี้เป็นจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน1 จากนั้นหาผลหารเขียนตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือเศษ8ส่วน10 เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ จากนั้นหาผลคูณ ก่อนที่เราจะคูณเราก็สังเกตเห็นว่า 8 กับ 2 เนี่ย 8 เป็นตัวเศษ 2 เป็นตัวส่วน สามารถนำ 2 มาหารได้ทั้งเศษและส่วน เราก็เอา 2 ไปหารเลย 8 หารด้วย 2 ได้ 4 2 หารด้วย 2 ได้ 1 ตัวเศษก็จะเหลือ 4 คูณ 1 ได้ 4 ตัวส่วนก็จะเหลือ 10 คูณ 1 ได้ 10 นั่นเอง 4 ส่วน 10 เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า 0.4 ดังนั้น 0.8 หาร 2 มีค่าเท่ากับ 0.4 นั่นเอง เราก็จะมาตรวจสอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารที่ว่า ตัวตั้งก็คือ 0.8 ตัวหน้าเนี่ยจะเรียกว่าตัวตั้ง หารด้วย 2 ตัวข้างหลังเครื่องหมายหารจะเรียกว่าตัวหาร 0.4 ก็จะเป็นผลหาร ตัวตั้ง 0.8 หารตัวหารก็คือ 2 ได้เท่ากับ 0.4 ก็คือผลหาร ตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้งก็คือ 2 ตัวหลังคูณกันเนี่ยก็จะได้ตัวหน้านั่นเอง 2 คูณ 0.4 ก็จะได้ 0.8 การตรวจสอบความถูกต้องของผลหาร 2 คูณ 0.4 เนี่ยนักเรียนอาจจะใช้เครื่องคิดเลขคิดได้นะคะ ตัวอย่างถัดมาพิจารณาการหาผลหารของ 0.06 หาร 3 ก็หมายความว่ามีอยู่ 0.06 และแบ่ง 0.06 เนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ครูก็จะใช้รูปภาพช่วยในการหาคำตอบเหมือนกัน 0.06 เนี่ยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 6 ส่วน 100 ก็คือมีทั้งหมด 100 ช่องแล้วระบายสี 6 ช่อง จากนั้นจะแบ่งช่องนี้ออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ก็จะได้กลุ่มละ 2 ช่อง กลุ่มละ 2 ช่องก็คือเศษ 2 ส่วน 100 ก็คือ 2 ช่องจากทั้งหมด 100 ช่อง เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า 0.02 นั่นเอง จากรูปมีส่วนที่ระบายสีอยู่ 0.06 แบ่ง 0.06 ออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 0.02 ดังนั้น 0.06 หาร 3 ได้เท่ากับ 0.02 การหาผลหารของ 0.06 หาร 3 อาจเปลี่ยน 0.06 ในรูปเศษส่วนแล้วหาผลหารได้ดังนี้ 0.06 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษ 6 ส่วน 100 หาร 3 3 เป็นจำนวนนับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 3 ส่วน 1 ทำการหารก็คือตัวตั้งเขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ ก่อนที่เราจะคูณ เราก็สังเกตเห็นว่า 6 กับ 3 เนี่ยสามารถนำ 3 มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน 6 หารด้วย 3 ได้ 2 3 หารด้วย 3 ได้ 1 ตัวเศษก็จะได้ 2 คูณ 1 ได้ 2 ตัวส่วนก็คือ 100 คูณ 1 ได้ 100 นั่นเอง เศษ 2 ส่วน 100 ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 0.02 นั่นเอง ดังนั้น 0.06 หาร 3 ได้เท่ากับ 0.02 ตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารที่ว่าตัวตั้งหารตัวหารเท่ากับผลลัพธ์ หรือ ตัวหารคูณผลลัพธ์จะได้เท่ากับตัวตั้ง 3 คูณ 0.2 เท่ากับ 0.06 ตรงนี้นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ หรือจะจำว่า 2 ตัวหลังคูณกันเนี่ยจะได้ตัวหน้าก็ได้นะคะ สรุปได้ว่าการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับเนี่ยอาจหาผลหารได้โดย 1. เขียนทศนิยมในรูปของเศษส่วน 2. หาผลหารของเศษส่วนกับจำนวนนับ 3. เขียนผลหารในรูปของทศนิยม ตัวอย่างถัดมาแสดงวิธีหาผลหารข้อ 1 3.15 หาร 7 เราก็จะเขียน 3.15 เนี่ยในรูปของเศษส่วนก่อน 3.15 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งมีส่วนเป็น 100 ได้ 315 ส่วน 100 7 เป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 7 ส่วน 1 จากนั้นทำการหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ สังเกตเห็นว่าตัวเศษก็คือ 315 เนี่ยกับตัวส่วนที่เป็นเลข 7 สามารถนำ 7 มาหารได้ทั้งเศษและส่วนเลย 7 4 28 เหลือเศษ 3 7 5 ได้ 35 7 1 7 จะได้ตัวเศษคือ 45 คูณ 1 ได้ 45 ตัวส่วนก็คือ 100 คูณ 1 ได้ 100 เศษ 45 ส่วน 100 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า 0.45 ตรวจคำตอบโดยการนำตัวหารคูณผลลัพธ์จะได้ตัวตั้ง ตัวหารก็คือ 7 คูณผลลัพธ์ก็คือ 0.45 จะต้องได้เท่ากับตัวตั้งคือ 3.15 ดังนั้น 3.15 หาร 7 ได้เท่ากับ 0.45 นั่นเอง ตอบ 0.45 ตัวอย่างถัดมา 0.504 หาร 6 ครูจะเขียน 0.504 ในรูปของเศษส่วนก่อน 0.504 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง มีตัวส่วนเป็น 1,000 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 504 ส่วน 1,000 หาร 6 6 เป็นจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ6ส่วน1ทำการหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ จากนั้น 504 กับ 6 เนี่ย สามารถนำ 6 มาหารได้ทั้งเศษและส่วนเลย 6 อะไรได้ 5 ไม่มีใส่ 0 6 อะไรได้ 50 ก็คือ 6 6 8 48 เหลือเศษ 2 6 อะไรได้ 24 ก็คือ 6 4 24 6 หารด้วย 6 ได้ 1 ตัวเศษก็จะเหลือ 84 คูณ 1 ได้ 84 ตัวส่วนเหลือ 1,000 คูณ 1 ได้ 1,000 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ว่า 0.084 ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 6 คูณ 0.084 จะต้องได้เท่ากับ 0.504 เมื่อเราตรวจคำตอบได้แล้วว่าเท่ากัน ดังนั้น 0.504 หาร 6 ก็จะต้องได้เท่ากับ 0.084 ตอบ 0.084 นั่นเอง แสดงวิธีหาผลหารข้อ 1 0.08 หาร 8 0.08 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 8 ส่วน 100 หาร 8 8 เป็นจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 8 ส่วน 1 ทำการหาร โดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ จะเห็นว่า 8 กับ 8 เนี่ย สามารถนำ 8 มาหารได้ทั้งเศษและส่วน หรือว่าสามารถนำ 8 มาตัดได้นั่นเอง 8 หารด้วย 8 ได้ 1 8 หารด้วย 8 ได้ 1 1 คูณ 1 ได้ 1 100 คูณ 1 ได้ 100 มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 0.01 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 8 คูณ 0.01 จะได้เท่ากับ 0.08 ดังนั้น 0.08 หาร 8 ได้เท่ากับ 0.01 ตอบ 0.01 ข้อ 2 1.6 หาร 2 1.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 16 ส่วน 10 หาร 2 16 ส่วน 10 2เนี่ยเป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 2 ส่วน 1 จากนั้นทำการหาผลหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ 16 และ 2 สามารถนำ 2 มาหารได้ทั้งเศษและส่วน หรือนำ 2 มาตัดนั่นเอง 16 หารด้วย 2 ได้ 8 2 หารด้วย 2 ได้ 1 เหลือตัวเศษเท่ากับ 8 คูณ 1 ได้ 8 เหลือตัวส่วนคือ 10 คูณ 1 ได้ 10 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 10 แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ว่า 0.8 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์ต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 2 คูณ 0.8 ต้องได้เท่ากับ 1.6 ดังนั้น 1.6 หาร 2 เท่ากับ 0.8 ตอบ 0.8 ข้อ 3 14.4 หาร 4 14.4 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 144 ส่วน 10 หาร 4 4 เป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 4 ส่วน 1 จากนั้นทำการหาร โดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ จากนั้นสังเกตเห็นว่า 144 กับ 4 เนี่ยสามารถนำ 4 มาหารได้ 114 4 อะไรได้ 0 ไม่มี 4 อะไรได้ 14 ก็คือ 4 3 12 เหลือเศษ 2 4 อะไรได้ 24 ก็คือ 4 6 24 4 หารด้วย 4 ได้ 1 ตัวเศษเหลือ 36 คูณ 1 ได้ 36 ตัวส่วนเหลือ 10 คูณ 1 ได้ 10 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 10 แล้วสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่งได้ว่า 3.6 ตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์ จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ได้ 4 คูณ 3.6 จะต้องได้เท่ากับ 14.4 ดังนั้น 14.4 หาร 4 ได้เท่ากับ 3.6 ตอบ 3.6 ข้อ 4 6.18 6.18 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 618 ส่วน 100 หาร 6 6 เป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ6ส่วน1จากนั้นทำการหารเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ จากนั้น618กับ6เนี่ยสามารถนำ6มาหารได้6อะไรได้6ก็คือ6 1 6 6อะไรได้1ไม่มีใส่0ทดตรงนี้1 6อะไรได้18ก็คือ6 3 18 6หารด้วย6ได้1ตัวเศษก็จะเหลือ103คูณ1ได้103ตัวส่วนเหลือ100คูณ1ได้100เมื่อมีตัวส่วนเป็น100แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม2ตำแหน่งได้ว่า 1.03 การตรวจคำตอบก็ให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์ต้องได้เท่ากับตัวตั้ง6คูณ 1.03 จะต้องได้เท่ากับ 6.18 6.18 หาร 3 ได้เท่ากับ 1.03 ตอบ 1.03 ข้อ 5 2.115 หาร 3 2.115 เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 2115 ส่วน 1,000 หาร 3 3 เป็นจำนวนนับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ3ส่วน1การหาผลหารให้เขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ 2,115 กับ3เนี่ยสามารถนำ3มาหารได้ 3 อะไรได้2ไม่มีใส่0ทดไว้2 3อะไรได้21ก็คือ3 7 21 3อะไรได้1ไม่มีใส่0ทดไว้1 3อะไรได้15ก็คือ3 5 15 3หารด้วย3ได้1ตัวเศษก็จะเหลือ705คูณ1ได้705ตัวส่วนก็คือ1,000คูณ1ได้1,000จากนั้นเขียนผลลัพธ์ในรูปของทศนิยม3ตำแหน่งได้ 0.705 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้งดังนั้น 2.115 หาร 3 เท่ากับ 0.705 ตอบ 0.705 ข้อ 6 111.60 หาร 90 111.60 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 11160 ส่วน 100 90 เป็นจำนวนนับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 90 ส่วน 1 จากนั้นหาผลหาร โดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ 90 กับ 11,160 สามารถนำ 90 มาตัดได้ เราก็หารด้วย เอา 10 มาตัดก่อน 11,160 หารด้วย 10 90 หารด้วย 10 ก็จะเหลือ 9 จากนั้นให้นำ 9 ไปหารทั้งเศษและส่วน 9 อะไรได้ 1 ไม่มี ใส่ 0 ทดไว้ 1 9 อะไรได้ 11 ก็คือ 919 เหลือเศษ 2 ทดไว้ 2 9 อะไรได้ 21 ก็ใกล้เคียงสุด 9 2 18 เหลือเศษ 3 9 อะไรได้ 36 ก็คือ 9 4 36 9 หารด้วย 9 ได้ 1 ตัวเศษก็จะเหลือ 924 คูณ 1 ได้ 924 ตัวส่วนก็คือ 100 คูณ 1 ได้ 100 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 100 แล้ว เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 9.24 นั่นเอง ตรวจคำตอบก็ให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะได้ตัวตั้ง 90 คูณ 9.24 จะได้เท่ากับ 111.60 ดังนั้น 111.60 หาร 90 ได้เท่ากับ 9.24 ตอบ 9.24 ข้อ 7 9.7 หาร 10 9.7 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 97 ส่วน 10 10 เป็นจำนวนนับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ 10 ส่วน 1 จากนั้นทำการหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ 97 คูณ 1 ได้ 97 10 คูณ 10 ได้ 100 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 100 แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ว่า 0.97 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 10 คูณ 0.97 จะต้องได้เท่ากับ 9.7 ดังนั้น 9.7 หาร 10 ได้เท่ากับ 0.97 ตอบ 0.97 นั่นเอง ข้อ 8 1.4 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 14 ส่วน 10 หาร 100 100 เป็นจำนวนนับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 100 ส่วน 1 จากนั้นทำการหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน 14 คูณ 1 ได้ 14 10 คูณ 100 ได้ 1,000 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ว่า 0.014 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 100 คูณ 0.014 จะต้องได้เท่ากับ 1.4 ดังนั้น 1.4 หาร 100 เท่ากับ 0.014 ตอบ 0.014 นั่นเอง ข้อ 9 10.5 หาร 100 10.5 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 105 หาร 10 100 เป็นจำนวนนับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า 100 ส่วน 1 จากนั้นทำการหารโดยเขียนตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน 105 คูณ 1 ได้ 105 10 คูณ 100 ได้เท่ากับ 1,000 เมื่อมีตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ว่า 0.105 การตรวจคำตอบให้นำตัวหารคูณผลลัพธ์จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง 100 คูณ 0.105 จะต้องได้เท่ากับ 10.5 10 ดังนั้น 10.5 หาร 100 ได้เท่ากับ 0.105 ตอบ 0.105 ให้ทำแบบฝึกหัด ครูจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปใน YouTube นะคะ เสร็จแล้วก็แคปส่งครูประจำชั้นเหมือนเดิม